สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ พฤษภ ธาตุดินค่ะ เรื่องราวของเพื่อนรักเก่าและเพื่อนรักใหม่ มาดูสถานการณ์ของเพื่อนชาวพฤษภนะคะ เดือนมีนาคมปี 2567 ค่ะ มาวางแผนชีวิต กับเพื่อนรักเก่าใหม่ของเพื่อนเพื่อนชาวพฤษภธาตุดิน สถานการณ์นะคะ มีความฝันค่ะ ความฝันจะลงมือทำต้องขยัน ทำนะคะคิดไม่ได้ค่ะลอยฟุ้งไปในสายลมก็พัดผ่านเลยไป คิดแล้วฝันอะไรแล้วลงมือทำนะอย่า รีบร้อนนะคะ อารมณ์สวิงนะคะต้องให้อารมณ์นิ่งเข้าไว้ก็มีโอกาสได้ชีพจรลงเท้าเปลี่ยนแปลงในรอบ 30 ปีค่ะกิจธุระการงานมีโอกาสได้เดินทางไกลติดต่อคนต่างถิ่น ฝันจะเป็นจริงมีโอกาสได้พบกับคนต่างแดนต่างถิ่นนะคะพบคู่ครองนำพาความสมหวังกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ความขยันหมั่นเพียรภาคเพียรนะคะคิดฝันอะไรแล้วลงมือทำความขยันไม่ทำให้ชีวิต แม้จะเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่ทำให้ชีวิตได้ พบกับ ความมุ่งมั่นนะแต่ระหว่างทางนี้ก็ มีเรื่องราวของ สมหวังบ้างนะคะผิดหวังบ้างลาภ มีใครมาขับลาภกับ การเดินทางระหว่างทาง ก็คือ คู่ครองคนรักนะคะ มีดีบ้าง มีร้ายบ้างเป็นเรื่องราวของ ชีวิตบนโลกใบนี้ก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะได้พบกับคน แปลกหน้า เรื่องดีเรื่องร้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ การเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสตนเอง ได้ผจญภัยได้เรียนรู้ค่ะ สุขทุกข์เป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ ไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปค่ะ ก็ได้เริ่มต้น ชีวิตเปลี่ยนเช้งนะคะชีวิตเปลี่ยนก็มีโอกาสได้พบกับเนื้อคู่พรหมลิขิตจัดให้นะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะโอกาสได้ หวนกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะมาดูเพื่อนเก่ากับเพื่อนใหม่ค่ะ ดาวเสาร์ ตัวแทนของ สุภะแล้วก็ตัวแทนของดาวเสาร์สุภะนะคะ การเดินทางไกลโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง ของการงานกิจธุระการกระทำนะจะได้ลาภ จากการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะคะในเรื่องราวของ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา มองไปบนฟากฟ้าเมฆลอยคอยเคลื่อนก็ผ่านไปค่ะ ไปดูกันที่เพื่อนรักใหม่นะคะ เพื่อนรักใหม่นี่มีพลังความรู้ความสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์หาการเงิน มีบุคลิกคล้ายๆกันนะคะ รักสนุกนะคะไม่ชอบผูกมัด มุ่งไปที่มีการเงิน สบายฮะไม่มีคู่ก็สุขใจนะคะ ครอบครัวญาติมิตรพี่น้องอุดมสมบูรณ์ด้วย เศรษฐกิจมั่งคั่งค่ะ แล้วก็ เป็นเรื่องราวของ เงินกงสีนะคะ การตัดสินใจครั้งสำคัญนะต้องพึ่งพาตนเองค่ะการตัดสินใจผจญภัย ใช้ชีวิตปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายของครอบครัวนะเป็นคนเก่งนะคะมีโอกาสได้เป็น หัวหน้างานบริหารจัดการงาน มีความเป็นผู้นำค่ะนะคนรักใหม่ คนเข้มแข็งกล้าหาญ คนสวยคนหล่อคนงามค่ะชีวิตสะดวกสบายขึ้น ในพื้นฐานชีวิต ที่ มีการเงินนะคะดาวศุกร์กับดาวพุธค่ะ เป็นบุตรหลานบริวารของครอบครัวที่ฐานะการเงินดีแต่อะไรใดๆก็ยังไม่เท่าตนเองพึ่งพาตนเองต่อมา เป็นผู้มีความเข้มแข็งนะคะ ได้ลาภ ครั้งสำคัญนะใช้ชีวิตสุขสบาย ในที่สุด พึ่งพาตนเองได้ค่ะอันนี้ก็รักตนเองก็รักคนอื่นเป็นค่ะ คนรักใหม่นะคะไปต่อที่คนรักเก่าเพื่อนรักเก่าเป็นไงบ้าง เพื่อนรักเก่าคนดีค่ะเนี่ย หว่านพืชพันธุ์อะไรเอาไว้ก็ได้อย่างนั้นสิ้นสุดการรอคอยนะคะคู่ค่ะ ผู้ตามติดมาดิตชาตินะเป็นเพื่อนที่แสนดีนะพบหรือยังนะเพื่อนเก่า การหวนกลับมาจะเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ มาครองคู่เพื่อแก้ไขกิจธุระการงานเข้าไปแล้วค่ะ คู่ไม่ได้มาเพียงหนึ่งนะคะตามติดกันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาติขยายผลไป ห่างไกลจากความทุกข์ไปค้นพบกับความสุขได้พบกับเพศตรงข้าม ที่มีความสำเร็จในการงาน ครองคู่และมีบุตรหลานบริวารร่วมกันแล้วค่ะ ชีวิตสมดุลลงตัวแม้การเงินจะติดขัด ก็ สร้างครอบครัวร่วมกันต่อไปนะก็มีเก็บออมพอได้ เล็กๆผสมน้อยนะครองคู่ไปแล้วค่ะ เพื่อนรักเก่าเพื่อนรักใหม่ของเพื่อนๆชาวพฤษภค่ะ